เราขยับไปดูเรื่องของนโยบายที่คณะรัฐมนตรีนั้นได้มีการพิจารณาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็กลายเป็นที่ถกเถียงกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับเรื่องของการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของชาวต่างชาติหลายคนก็วิตกกังวลแล้วก็หวั่นว่าจะกลายเป็นปัญหากระทบต่อสิทธิ์ของประชาชนคนไทยวันนี้เรามีมุมมองหลากหลายด้านครับไม่ว่าจะเป็นทางนักวิชาการด้านเศรษฐกิจหรือแม้แต่กระแสนี้ต้องยอมรับว่าล่าสุดเนี่ยทางภาครัฐเองก็ออกมาชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับ รองศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย อาจารย์มองว่าปัจจุบันมีชาวต่างชาติบางส่วนที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าแต่งงานกับชาวไทยมีการปล่อยเช่าอยู่แล้วครับราคาเช่าก็อาจจะแพงได้แต่กลุ่มเป้าหมายอาจเป็นชาวต่างชาติด้วยกันหรือคนไทยที่มีฐานะซึ่งก็เป็นไปตามกลไกตลาดถ้าหากว่าแพงมากจนเกินไปแน่นอนว่าตลาดก็ปฏิเสธประเด็นที่น่ากังวลจึงไม่ใช่เรื่องนี้ครับอาจารย์ว่าอย่างนั้นแต่เป็นเรื่องของการซื้อขายแบบผิดกฎหมายครับที่ปัจจุบันห้ามใช้นอมินีในการซื้อการบังคับใช้กฎหมายจึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดส่วนการออกกฎเกณฑ์ให้ชาวต่างชาติสามารถครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นมีสภาเป็นผู้ทำหน้าที่กลั่นกรองอยู่แล้วครับ
รัฐบาลต้องออกกฎเกณฑ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงนะ ในเรื่องของการออกกฎเกณฑ์ที่มันผิดกฎหมาย เพราะว่าการออกกฎเกณฑ์นั้นจะต้องผ่านสภาถูกกฎหมายดังนั้นก็อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย ถ้ามีการเอาเปรียบโดยการผิดกฎหมายผมเชื่อว่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางการไทยโดยเจ้าที่ทางด้านกฎหมายเนี่ยผู้รักษากฎหมายก็จะต้องดูแลเรื่องนี้ แต่ถ้าสมมติเป็นการที่ออกกฎหมายและเป็นการทำให้คนไทยเสียสิทธิ์ก็จะเป็นหน้าที่ของสภาในการที่จะต้องตั้งกระทู้และก็แปรยติของกฎหมายในเรื่องแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการกลั่นกรองโดยครม.ที่เสนอสภาก็ต้องทำงานว่าเพื่อประโยชน์ของคนไทยโดยรวมและทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อาจารย์ยังมองว่านโยบายนี้จะเป็นผลดีนะครับเพราะว่าจะเป็นแต้มต่อให้ไทยฟื้นเศรษฐกิจได้และไม่ต่างจากนโยบายของประเทศเพื่อนบ้านที่ก็กำลังดำเนินการอยู่และอนาคตจะเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีทำให้พัฒนาในมิติอื่นๆด้วยจึงน่าจะพิจารณาเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ ขณะที่ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับในโลกออนไลน์ก็มีความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเช่นบางความเห็นเนี่ยวิจารณ์ว่ารัฐบาลบริหารไม่ดีจนต้องใช้วิธีการขายที่ดินให้กับต่างชาติหรือว่าอนาคตชาวต่างชาติอาจจะกว้านซื้อที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์และให้คนไทยเช่าส่วนทนายเกิดผลแก้วเกิดครับบอกว่าต่อไปอาจเห็นหมู่บ้านต่างชาติที่ติดประกาศห้ามคนไทยเข้าด้านนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยก็ออกแถลงการครับบอกว่าขอให้รัฐใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 166 ทำประชามติในเรื่องนี้ก่อนที่จะดำเนินการ ขณะที่ล่าสุดวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวจากโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนายธนกร วังบุญคงชนะระบุว่ามาตรการนี้เป็นไปเพื่อจูงใจชาวต่างชาติเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจครับการเช่าหรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยยังคงยึดหลักการตามมาตรการที่มีอยู่เดิมไม่ได้เป็นไปตามข้อวิจารณ์นะครับมาตรการนี้ยังถูกกำหนดให้มีการประเมินผลทุกๆ5ปีโดยสามารถยกเลิกได้หรือว่าปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ได้และความเหมาะสมได้นะครับแล้วก็ต้องดูเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนจากทั่วโลกอีกด้วยภายใน5ปีถ้าหากว่าเพิ่มกลุ่มเศรษฐกิจสูงผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเข้ามาทำงานหรืออาศัยอยู่ในไทยได้1ล้านคนเนี่ยจะสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากการใช้จ่ายภายในประเทศได้1ล้านล้านบาทจากการลงทุนในประเทศ8แสนล้านบาทและรัฐบาลจะมีรายได้จากภาษีเพิ่มขึ้น 2.7 แสนล้านบาทจากการเก็บภาษีรายได้ส่วนบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีเกี่ยวกับการลงทุนขณะที่สสช.นะครับก็ต้องหารือกับทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็กระทรวงการคลังครับเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับและสภาพัฒน์เองก็ต้องเร่งพิจารณาดำเนินการภายใน90วันเพื่อรายงานความคืบหน้าให้กับครม.ได้รับทราบก็ยังเป็นประเด็นที่หลังจากนี้ต้องจับตาต่อว่านโยบายดังกล่าวท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะคลอดออกมาเป็นอย่างไร